เฮ้ยเทวทูตรู้เปล่าว่าเล่นกับใครเนี่ย นี่เสาหลักอีวาเลยนะ เนี่ยรู้จักปานอีวา01หรือเปล่าชินจินะ อย่ามาดูถูกนะเว้ยเนี่ยชินจิเสาหลักปานอีวา กลับมากันอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับ Evangelion Jo ใน part ที่ 3 กันแล้วนะครับ ซึ่งหายกันไปนานพอสมควรเลยครับผมตั้งแต่ทิ้ง EP 1 กับ EP 2 ไว้ วันนี้เราจะมาต่อที่ EP 3 กันเลยครับผมไปะ โอเคเมื่อวานผมได้ประกาศแล้วนะครับว่าผมได้ทำกลุ่ม Discord และ Facebook ไปแล้วครับสามารถโพสต์อะไรก็ได้ครับผมเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่มีใครโพสต์อะไรนะครับ ไปต่อกันเลยดีกว่า โอเคต่อ ตั้งแต่จบ EP 2 นี้ผมแทบไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยครับผม ไปนั่ง stream Genshin อย่างเดียวครับผม โอเค กลับมาที่หน้าจอดำกันอีกเช่นเคย
本日未明、紀伊半島沖に使徒を確認。
อือฮึ
同時刻、
อะไร
エヴァでこれを上陸地点にて阻止する作戦を立案、実行。
ดูไม่ทัน
予定時刻、目標と戦闘開始。
โอเค
しかし、
อ๋อเห็นแล้วครับผม
目標の分離攻撃により
ไอเทวทูตตัวนี้เหรอ 2ตัว
エヴァ2 体の連携は崩れ、
จำได้เลย
エヴァ初号機、敗退。
อีวา01และ
エヴァ2号機、
02ทุ่ม
同じく敗退。
กับหัวเลย
現在目標は国のN2 地雷によって組織の
โอเคข้าม กดข้ามไงอ๋อ โอเค emergency
使徒第三新東京市に出現。
ป่ะ
来たわね。今度は抜かりないわよ。
โอเค จากนั้นผมก็ปลื้มกว่า part ที่2ครับผมมีแต่บทสนทนาตั้งแต่เริ่มต้นคราวนี้ขอให้ต่อสู้เถอะโอเคเราจะไปขับอีวา01กันเลยดีกว่าครับผม <coughs> ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ในมือนั่นคืออะไรอาวุธสีแดงๆลองกินุสเหรอเฮ้ยมีลองกินุสขายด้วยเหรอน่าสนใจอยากจะได้
停止信号プラグ
อาวุธที่ผมชอบที่สุดคือหอกลองกินุส
解析終了。了解。
พูดถึงหอกลองกินุสครับผม
脊髄伝達システム
ผมได้ข่าวว่า
接続
RG Model EVA
大攻撃開始。
01 ฉบับ P บันไดจะเป็น EVA และถือหอกสีแดงครับผม มาจากภาค 3.33 ของที่ขึ้นคำว่า P นี่บอกเลยครับผมราคาต้องแพงแพงเพราะผมดูจากตัวหอกนี่น่าจะเคลือบเงาเหล็กสวยมากครับผมอ้าว
こちら初号機、目標を肉眼で発見しました。
ผม เดี๋ยวนะผมหยิบ
シンジ君、
ไปเรื่อยแต่ตอนไหนเนี่ยเดี๋ยว แล้วนี่มันใช้ยังไงเนี่ยยิงไม่ได้เหรอ จะว่าไปนี่ก็รูปร่างคล้ายๆหอกลงจริงด้วยนะ สงสัยคงหยิบมาผิดอาวุธอะ
エヴァ初号機、
นี่ก็ยิงอยู่นั่นแหละเพื่อนใจเย็นก่อนขอ
武器を換装しました。
โอ้โห โอ้โหทำไมภูเขาอึดอุ้ยเดี๋ยวโอ้โห อะไร <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวภูเขาเป็นประโยชน์สุดยอด นี่ไง โอ้ยอุ้ย ยิงอ่ะโอ้เดี๋ยวภูเขาเริ่มไม่ช่วยแล้ว เอาดิเอาดิ มีภูเขาพึ่งอ่ะเพื่อนเฮ้ย วิ่งต่อวิ่งต่อเดี๋ยว เดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวโอ้โหมัน แป๊บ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  เย้ย โอ้โหอันนี้ มัน โอเค โอ้ยเนี่ยไงมันก็ ไอ้นี่ชอบเล่นกระโดดเหรอเพื่อนหึ ชอบเล่นกระโดดเหรอโอ้นั่นไงมัน โดดเก่งนะเราเนี่ย หลบได้ โอ้โอ้ reload รอ reload ก่อน โอ้โหนี่มันยิง6 นัดภายใน1 วินาที <laughs> ล้มไปสิเพื่อน เจี๊ยบ โอ้เดี๋ยว รีบ โอ้โหดูมัน เฮ้ยโอ้โห stamina หายไปทั้งแถบเลย ขอบใจเพื่อนตอนนี้ ฉันต้องวิ่งหนีแทนนายนะสิ นั่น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 โอ้โห เนี่ยมันไปไม่ได้ AT Field ไม่มีไง AT Field นี่ไงกลับมา recharge ได้แล้ว โอ้ไอ้นี่ก็เก่งเก่งแต่กระโดดอย่างเดียวเลยนั่นนั่นนั่น เอา เลิกโดดได้ไหมเพื่อน ฮะ โอ้ยังไงเป็นนักกีฬาโอลิมปิกเหรอกระโดดซะสูงสูงโอ้ยนั่นไงมัน เลิกโดดสักทีเพื่อน อะไร กระสุนหมด I'm dead I'm so dead I'm so dead หนีแล้ว
初号機
ไม่อยู่แล้ว
へ撤退します。
ตายจะตายโอ้โหเหลือ28วิจะรอดไหมเนี่ย โอเคเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า ไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่านะ โอเคโอเคผมต้องไปแท่นสีเหลืองแท่นสีเหลืองเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
エヴァ初号機、武器を換装しました。
แล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ย mark ไว้มั่วๆโอเคแป๊บนึงเพื่อนขอต่อเวลาเพิ่มก่อนหยอดเหรียญ5เพื่อเป็นประโยชน์คุณธรรมแก่เอ้ย อะไรเอ้ย
初号機のアンビリカルケーブル切断しました。
นั่นไง โอ้ย ต้องไปหยอดเหรียญใหม่อีกรอชาร์จแป๊บ
初号機、アンビリカルケーブル切
ไอ้นี่นี่ อะไรเอ้ย โอ้โห
ロスト B 破壊されました。
เอ้ยโอ้โห เฮ้ยนี่โดนหนักอย่างนี้นี่มันยังไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ ชาร์จแบตแป๊บ <laughs> อะไรเอาเปลืองไป4นัด
アンビリカルケーブル接続。
โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยโหดไปแล้วเอ้ย โอ้โหยังโหดเลย
しました。
โหดเกิน
エヴァ初号機、アンビリカルケーブル接続。
โอ้ ตายสักที ตายสักทีเถอะเพื่อนอ้าว เยี่ยมเลย AT Field Stamina ก็หมดเพราะไอ้นี่มันเอาไปใช้กันหมดเลยอ้าว เออ เรียบร้อย
消滅しました。
เออ มาลุกขึ้นมา โอ้ยเอาเสียไป7นัดที่เหลือเสียไป7นัดที่เหลือ โอเคโอ้โห ยังดุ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  นั่นนั่น นั่นนั่นรู้เลยอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยรู้อย่าคิดว่าไม่รู้นะ มา ตื้อตื้อตื้อเพลงจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าโอ้โหเฮ้ยนี่มันฉากใน trailer Netflix โอ้ยสามเหลี่ยม สี่คลิกเข้าให้ครับรวมร่างแล้วจังหวะนี้ ฮึบ บินแบบสามตลบสามเหลี่ยม Rider Kick นี่ไงเรียบร้อย ช้ำใจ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 เรียบร้อย เกือบไม่รอด โอ้นี่ก็รับมือยากเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้นี่แบบ เริ่มยากแล้วเอาจริงๆนะ เย้ในที่สุดอีวา01ก็จะได้มีแต้มขึ้นกับเขาบ้างสักที ช่างซาบซึ้งมากเลยชินจิ โอ้ ผมชอบท่าสามตลบเอ้ยไม่ใช่ท่าหมุนตลบนั่นมากกว่า save เลยครับผม เจอไอตัวเมื่อกี้มานี่ต้อง save เลยครับผมไม่ save ไม่ได้ขี้เกียจกลับไปเริ่มเล่นใหม่ ไปกันต่อเลยดีกว่าไป ฉาก background กับธีมที่อลังการ แต่ โอเค ครั้งนี้ครับผมอสึกะก็จะมาด้วยครับผมเพิ่มเติมก็คือ กิฟผมของคนขับอีวา02มาติดอยู่ด้วย
きりで行きたいわ。ところでカジさんって修学旅行はどこへ行ったの？
และตามเคยครับผมธีมเพลงดังกว่าเสียงพากย์ครับผม
そんなのなかったんだ。
どうして？
セカンドインパクトがあったからさ。
ああ、言うの忘れてた。ごめん。
โอ้โห ดูกระป๋องเบียร์ที่อยู่ด้านหลังมิสโตะดิยังเหลี่ยมเลย
どうしてなのよ。
待機だもの、しょうがないでしょ。
何よシンジ、あんたいたの？
เอ๊ะจะว่าไปทำไมชินจิตัวเล็กเหลือแค่นั้นอะ
ほら、あんたも何か言ってやってよ。
お方予想はついてたから、別に言うことなんか。
いっつも待機待機待機ってそればっか。たまには敵の居場所を突き止めて攻めに行ったらどうなのよ。
それができたらやってるわよ。ま、これを機会に
แล้วผมเห็นกระป๋องเบียร์สีส้มแล้วมันดูเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าคุณผู้ชมดูข้างหลังดีครับผม
少しは勉強できるでしょ。学校のテストで何点取ったかなんて筒抜けなんだから。
ばっかみたい。学校の成績が何よ。旧態依然とした限定式のテストなんか何の興味もないわ。
郷に入っては郷に従え。日本の学校にも慣れてちょうだい。
โอ้โหอาสึกะสูงกว่าชินจิอีก ไงล่ะกลับมาที่ชั้น
いやー、
ม.2
とうとう明日は修学旅行や。シンジ、お前の分まで楽しんできたるさかいな。
残念だよな。ま、人類の平和を担うエヴァのパイロットだもん。しょうがないよな。
お土産買ってくるから楽しみにしててね。
ほな、おやつ買いに行こ。お先するで、お二人さん。
เฮ้ยจะมันนิ้วชี้เป็นอย่างเงี้ยเพื่อน
いいなあ。
กลับมาปั่นงานต่อ
しょうがないよ。
สู้
待機メードで。
รบกับอีวาเลยไม่มีเวลามาทำวิชาโปรแกรมกราฟิก
まあ、いい子ちゃんだこと。ヘドが出そう。
นี่ชินจิแบบ ภาษา C แบบเซียนแล้วครับผมกดใหญ่เลยครับผมแล็ปท็อป
ところであんた何やってるの？
理科の勉強だよ。
จะว่าไปผมอยากให้มีแล็ปท็อป
遅れた分取り戻さなきゃ。
ในวิชาการเอ้ยมันก็มีเหรอนี่ใช่ครับผม
そんな数式に戸惑ってるの？
เรียนสายคอมก็เรียนกับคอม
ちょっと貸して。
มา โอ้โห สภาพเหมือนตอนที่ผมทำงานโปรแกรมบางข้อไม่ได้แล้วให้เพื่อนช่วยทำอะ
かなり難しい問題だよ。こんなのできてどうしてテストで
feel ประมาณนั้นเลยครับผม
漢字うまく読めないし、設問がわからないんだもん。
<laughs> ชินจิทำไมทำท่าอย่างนั้นอะ
大学で日本語なんて教わらなかったし。
อย่าทำท่ารังเกียจอสึกะเขาสิ
大学？
そう、
โอ้โห
去年卒業したのよね。
ดูท่าอสึกะก่อน
あ、
โอ้โห
これなんて読むの？
คือแบบ นิ้วทั้งนิ้วอะ แปะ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 บนแป้นพิมพ์แต่นิ้วชี้ขึ้นครับผม
熱膨張に関する問題で。
จะว่าไปโน้ตบุ๊กนี่
熱膨張？
ชินจิโน้ตบุ๊กยี่ห้ออะไรเนี่ยทำไมมันแดงแดงมันสีแดงแค่สามเท่าขนาดนี้
ようしたこと言ってるのね。単純じゃない。物ってのは
โอ้โห
温めれば膨らんで大きくなるし、
แบบ หน้าชินจิแบบบ่นได้บ่นไปครับผม
冷やせば縮んで小さくなるってことじゃない。
หน้าแบบ <laughs> ไม่มีอารมณ์เลย
まあそうだね。
หน้าเหมือนบูจิโบ
もっとシンプルに考えりゃ物事ってそんなに複雑じゃないわよ。
簡単に言うね。
โห
ほら、
หน้าจอยังเขียวเลยอย่างเก่าอะชินจิ
そうやっていつも考えなくていいことばかり考える。
โหชินจิน่าสงสารมากเลยจอคอมเก่าเดี๋ยวซื้อให้ ASUS ROG
自分のことだけ考えられるようになれば少しはお都合が良くなるかもよ。
Scar 17อะ
アスカはそうなの？
ราคากำลังขึ้นเลย Ryzen 9
あんたみたいに人に気を使う暇があったらって、その程度よ。
โอเค มาธีมนี้อีกแล้ว เมื่อขึ้นเพลงธีมนี้เมื่อไหร่ มันจะไม่มีอะไรดีขึ้นครับผม จำไม่ได้ครับผมว่า เราต้องเจออะไรต่อครับผม จะว่าไป อายานามิเรนี่ยังไม่มาเลย
エヴァ2 号機、警戒深度オーバー。プラス100、200。
ว้า
2号機各部に亀裂発生。
แมกมา จะได้เจอคอสในมาสค์ไรเดอร์บิลหรือเปล่าเนี่ย
これ以上は無理です。機体が持ちません。
いたわ。
โอเค ได้เล่นเป็นอสึกะ
捕獲準備。
แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นแบบเดิมแบบที่เราโดนไอ้เจ้า
海流で流されているから接触できるチャンスは一度きりよ。
เทวทูตปลายักษ์จับไปกินหรือเปล่า
分かってるわ。軸線に乗ったわ。電磁柵展開。
แต่ว่าโมเดลอีวา02จากภาคหนึ่งนี่ปั้นออกมาได้ดีนะ โอ้นี่ไงมันเริ่มเติบโตแล้ว
何よこれ。
นี่แหละครับผมที่มาคำว่า
まずい。
evolution วิวัฒนาการ
化を始めた。予測より早すぎる。捕獲作戦は中止。使徒殲滅を最優先に。
Emergency Emergency โอเคครับผมฉุกเฉินฉุกเฉิน
2号機は撤収作業をしつつ戦闘準備。
待ってました。
มา โอ้โห เบ่งพลังเลยอสึกะ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ part ก่อน จับปลายักษ์ในมหาสมุทร ครั้งนี้ในลาวา อสึกะ ถามจริง อีวาหรือคอสจากมาสค์ไรเดอร์บิลกันแน่เนี่ย
気をつけてアスカ。
โอ้โห
攻撃のタイミングを外すと
ความเป็นจริงเนี่ยครับผมต่อให้
目標との接触タイミングを見失うわよ。
ธาตุไหนแข็งแรงที่สุด
ちょろちょろ動き回っても、こっちは自由に動くことができないってのに。
ก็ไม่สามารถ เอาชนะความร้อน มากกว่า 10,000 องศาใต้โลกได้ครับผม
近づいてくるのを待ってライフで攻撃するしかないわね。
คุณผู้ชมรู้ไหมครับผมว่าลาวากับแกนโลกความร้อนมันต่างกันนะครับ เนี่ย ถ้าความเป็นจริงครับผม ตัวของอีวา02น่าจะละลายไปครับผม เพราะว่า ของแข็งอะเจอของเหลวที่ร้อนขนาดนี้
覚悟なさい。
โอ้โห อะไร เฉือนเข้าให้ครับผมคราวนี้ จะว่าไปนี่สายเคเบิลนี่ต้องวัสดุไหนครับผมถึง ทนทานความร้อนมากกว่า 10,000 กับ 1,000 องศาขนาดนี้ได้ และนั่นปลาวาฬหรือปลากระเบนเนี่ยนอนแขนยาวมาก
見てらっしゃい。覚悟なさい。
見てらっしゃい。見てらっしゃい。見てらっしゃい。
กว่าจะผ่านได้ นั่นแหละ
あとはここでお別れよ。
ละลายไป พร้อมกับฟิสิกส์ที่เป็นความเป็นจริง
やったやったわ。
ใช่ทำได้
すごいわ。まさに奇跡ね。
คุณผู้ชมไม่รู้หรอก ผมกว่าจะได้อันนี้ได้อะ4รอบกว่าจะผ่านนะผม ผมจึงไม่ได้พูดอะไรครับผม แต่คุณผู้ชมไม่เห็นผมตายหรอกครับผม คุณผู้ชมไม่เห็นผมตายอ่ะเพราะว่าผมตัดออกครับผม บอกเลย ถ้าผมเอาคลิปที่ผมพลาดเนี่ยมาโดยรวมนะ คลิปจะกินเวลานานครับผม ผมก็เลยตัดมาตอนที่ผมสำเร็จครับผม โอ้โห เอาจริงนะ EP ที่3เนี่ย ผ่านอะไรมาเยอะแบบปวดหัวเลยครับผม <laughs> โดยเฉพาะอสึกะเนี่ย แทบต้องใช้สมาธิครับผม เอาจริงไหมครับ ไอที่ผมคิดว่ายากที่สุดครับผม ก็คือฉากที่เราสู้กับเทวทูตแรเมียลครับผม หรือว่าเทวทูตที่มันเป็นเพชรนั่นแหละที่ผมอารมณ์ง่ายๆครับผม คล้ายกับอสึกะเมื่อกี้ที่ต้องหาจังหวะกดแต่เร็วกว่าครับผม ไอที่เราต้องถือสไนแล้วเล็งตัวราเมียลบอกเลย อันนั้นยากจริงคุณผู้ชม ผมต้องแบบกด O กดสามเหลี่ยมกดสี่เหลี่ยมกด X เนี่ย ผมต้องกดเร็วขนาดไหนถึงจะให้มันสมบูรณ์ได้ครับผม โอเค โอเค นั้นผมขอจบแค่เทวทูต2ตัวกัน เดี๋ยวปิดท้ายด้วยคลิปตอนที่ผมกำลังฟาร์มดีกว่าครับผม น่าจะสนุกดีครับผม จะว่าไป <coughs> ครับตอนนี้เจ็บคอ คุณผู้ชมยังไม่เห็นผมฟาร์มดิใช่ไหม โอเค เอาไปดิ เข้าผิดห้อง <laughs> โอ้ชินจิโทษทีลูก ที่ให้ลูกลำบากนะ ยังแขนหักไม่หาย เชื่อดิ พอทำ EP ที่ 4 ต่อปุ๊บนั่นแหละ ร่างกายหายเลย โอเคครับผม คุณผู้ชมวิธีการฟาร์ม Evangelion Jo ครับผม เราจะต้องไปสู้เทวทูตเป็น quest ครับผม อารมณ์เหมือน Monster Hunter ครับผม อุ้ยแต่ด่านนี้ เงิน 25,000 เอาไปซื้อตึก เอาไปซื้อป้อมปราการซื้ออาวุธใหม่ ผมอยากได้หอกลองกินูส แต่มันไม่มีไง โอเค อาวุธที่มี damage 1,200 นี่ไว้ใจไม่ได้ครับผม โจมตีทีแบบช้ามาก แล้วเทวทูตนี่มันก็โหดเกิน นิดๆหน่อยๆแบบรีบพุ่งโจมตีใส่แล้วนั่นแหละครับผม ผมถึงไม่ชอบใช้อาวุธที่โจมตีหนักๆแต่ช้าครับผม ปะ
戦闘シミュレーション
ว้า ชอบด่านตอนกลางคืนเลย
スタートします。
ภาพยังสวย มัน โอ้โห ในด่านไม่มีอะไรเลยสวัสดีเพื่อน เจอกัน part ที่เท่าไหร่กันแล้ว โอ้เต้นบัลเล่ ฮิวจิโน เกโอคูเร มา part 1ทำอะไรไว้เยอะ จำได้ ฮิวจิโน เคโอคูเร เจอเซนโกคุซะหน่อย อีวาโกคุ รู้จักเปล่า เอ้ย เดี๋ยวเจอวิถีซามูไรอีวาโอ้ย โอ้โห เพื่อนขอเท่ๆหน่อยไม่ได้เหรอ เนี่ย โอ้โห อะไรเพื่อนเต้นบัลเล่มา วิถีเซนโกคุอีวา เอ๊ะหลบได้ โอ้เดี๋ยวมาเต้นบัลเล่ หมุนเร็วเพื่อน เพราะตอนหมุนอ่ะ มันสามารถเปิดช่องโหว่ได้ไง โอ้เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวโอ้โหมันทนไม่ได้ มันก็เลยเล่นไม้นี้ ไม้นี้เหรอเพื่อน โอ้ตีไม่โดน ตีโดนอากาศ มาเพื่อนมา วับโอ้ย โดน <laughs> โอ้ยไอ้นี่ไง <laughs> เฮ้ย เพื่อนหมุนสักทีดิ เปิดช่องโหว่หน่อยเพื่อน รู้ไหม เวลา1 นาทีที่มีค่าเนี่ย มันไม่ได้มีไว้ให้นายมาให้ มันไม่ได้มีเวลาไว้ให้นายมาทำให้ฉันเป็นกระสอบทรายนะเพื่อน จุ๊บนั่นไง โอ้โห เรียบร้อย มันปิดช่องโหว่ปิดช่องโหว่ไอ้นี่ อีนี่ ไปไหน ฮิวชิโนเคียวคุเรกลับมาคุยกันก่อน โอ้เดี๋ยวอะไรหยิบอะไรจะหยิบอะไร เนี่ยมัน นี่ไงมันเปิดช่องโหว่ตอนที่มันหมุนเต้นบัลเล่นี่แหละ โอ้เดี๋ยวไปก่อนนะเพื่อน
初号機
มาอยู่แล้ว
中央まで撤退します。
เหลือ1 วิกับอีกเอ้ยเหลือ1 นาที 3 วิ ขอ stage นั้นขอมี stage สีเหลือง stage สีเหลือง โอ้โหอาวุธไม่มีเลย <laughs> มีแต่ที่ชาร์จ ลืมติดตั้ง
エヴァ初号機、アンビリカルケーブル接続。
มา อุ๊บAT ฟิวเหรอ เดี๋ยวเวลาฉีกกระดาษเล่นซะหน่อย โอ้โอเค โอเคมันพุ่งมา โอ้โหยาวกว่าเดิมเฮ้ยเพื่อนแถวนั้นไม่ใช่ที่เล่นนะเพื่อนเจอวิถีเซนโกคุอีวาซะหน่อย นั่นหมุนโอเคเปิดช่องโหว่ ฮิจิโนเคียวคุเร่วิถีเซนโกคุอีวา มา คราวนี้ รู้ เฮ้ยเทวทูตรู้เปล่าว่าเล่นกับใครเนี่ย นี่เสาหลักอีวาเลยนะ เนี่ยรู้จักปานอีวา01หรือเปล่าชินจินะ อย่ามาดูถูกนะเว้ยเนี่ยชินจิเสาหลักปานอีวา <laughs> มาเลยเอ้ยนี่ไงเป็นไงเจอปานอีวารูปแบบที่1ซะหน่อย ไม่ต้องใช้ดาบนิจิรินของทันจิโร่นี่ไง มาเจอหน่อยชินจิเสาหลักอีวาโอบหลบได้ <laughs> โอบหลบได้ มาเจอเสาหลักหน่อยอุ้ยเจอโอ้ยนั่นไงป๊อกเข้าให้
切断しました。
ไปหนึ่งขอ
エヴァ初号機、
หยอดเหรียญก่อน
アンビリカルケーブル接続。
โอ้ย อุ้ย จุดสำคัญ โอ้โหที่พึ่งไป1อันละ เฮ้ยเดี๋ยวเจอเสาหลักอุ้ยนั่นไงมันพุ่งชนอีกแล้ว
切断しました。
เฮ้ยจะไปไหน มันจะไปโจมตีจุดสำคัญนั่น ถ้าไอ้ตึก4อันนี้ร่วงเมื่อไหร่คือเราแพ้โอเค มันเหมือนแบบไม่มีทางสู้มันจะจบเกมเร็วๆไอ้ขี้โกง ไอ้ขี้โกง โอ้โห นั่นไง AT ฟิลหมดแล้ว AT ฟิลหมดแล้ว AT ฟิลหมดแล้ว ไม่ต้อง นั่นโอ้ โห มันคิดจะจบเกมเร็วๆจะจบเกมเร็วๆหือ ไม่มีทางสู้โอ้โห มันรู้ว่าอะไรเป็นจุดอ่อนมันก็เลยจะทำลายจุดนั้นนั้น โอเค ยืดเส้นยืดสายอย่างนั้นอ่ะดีมากวิถีเซนโกคุอีวา ตกลงผมจะเรียกว่าเซนโกคุหรือจะเรียกว่าปานเสาหลักวาลีเอ้ยอะไรสักอย่างช่างมันเถอะนี่ไงชินจิเสาหลักซะหน่อยโอ้เดี๋ยว งอเดี๋ยวเอ้ยอย่าชนที่ชาร์จอ้าวที่ชาร์จไปเรียบร้อยแล้ว ไอ้นี่นี่ ถล่มอะไรไม่เข้าเรื่องแล้วทีนี้จะชาร์จยังไงวะเนี่ยเพื่อน นี่โอ้โอ้ ดูถูกกันไปแล้วรู้เปล่า ชินจิเสาหลักอีวา นี่โอ้โห เฮ้ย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 อะไรทำอะไรเพื่อนตายยากชะมัดเลย คิดถูกไหมเนี่ยว่าจะเอาดาบ นี้มาสู้กับมันเนี่ย อ่ะตีโดนหน่อย เกือบวืดเกือบวืด โอ้แต่เวลามีไม่พอ เอ้ยเอ้ย นี่โอ้โห เอาไงเอาไงเอาไง ตายสักที คิดถูกไหมเนี่ยที่เอาดาบมาเล่นเนี่ย เรียบร้อย เย้ชินจิยินดีด้วยนายจะเป็นเสาหลักปานอีวาเกเลียน ดังนั้นไปสู้กับมูซันซะ <laughs>
やった、倒した。
เหยียบมันเหยียบแขนมันอย่างนั้นแหละ
上出来。
ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ
予想以上の腕前だわ。お疲れ様。今日の訓練は終わりよ。
อย่างนั้นแหละชินจิเหยียบเทวทูตไว้เลยให้มันรู้ซะบ้าง ว่าห้ามมาถล่มตึกที่ชาร์จซะหน่อยโอ้โห โอเคอุ๊ยแต่เงินเยอะของดี มีในโลกไอ้นั่นมันของฟรีไม่ใช่เหรอ โอ้ย วันนี้ ฟาร์มคลายเครียดอย่างนี้สบายมากครับผม บิสโตขอซื้อของหน่อยซื้อของ ขอดูก่อน เนี่ยคือ ถ้าเป็นฉบับ PSP เราจะเห็นแมปที่เราสามารถวางพวกป้อมปราการปืนใหญ่แท่นชาร์จไฟฟ้าตึกเก็บอาวุธเนี่ยแต่พอเล่นในนี้มันไม่มีไงก็คือเราต้องใช้Remnant หรือพลังจิตในการหาครับผมซึ่งเสียเวลาครับผม บลาบลาบลา อ๋อ จะเข้าร้านขายของหน่อย โอเคครับผมมีป้อมปืน เอ๊ะมันต่างกันยังไง อ๋อ FTTC มันเป็นเลเวล B ก็คือจะบอกว่าประสิทธิภาพดีกว่าใช่ไหมอ่ะซื้อ ป้อมปืนเผื่อไม่มีกระสุนแท่นชาร์จซื้อเอ้ยเดี๋ยวแท่นชาร์จเรามีแล้วนี่ อันนี้อะไรอ่ะ ผม เนี่ยตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าไอ้สีม่วงมันคืออะไร โอเค เดี๋ยวขอไปซื้ออาวุธหน่อย เฮ้ยอยากได้หอกลองจีนูแต่เพื่อน มีขายเปล่าเพื่อน อาวุธที่อยากอุ้ยของใหม่ โอ้โห หน่วยสิบร้อยพันแสนหนึ่งแต่พลังโจมตีของปืน200โอ้โห2,000เฮ้ยอยากได้อยากได้ชักอยากจะได้แล้วสิแต่ว่าขาดอีกแสนเดียว โอเคครับผมคุณผู้ชมก็คล่องไม่ใช่ก็คล่องดิ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เกี่ยวกับคลิป Evangelion Jo ใน part ที่ 3 นะครับ ถ้าผมมีโอกาสได้ไปฟาร์มผมก็จะไปฟาร์มเล่นๆสักหน่อยเพื่อเก็บตังค์ฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ซื้ออาวุธนะครับผม ส่วนสำหรับใครที่อยากจะให้มี EP ที่ 4 ต่อ ก็ต้องรอกันไปยาวๆครับผมเพราะว่า อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นเทวทูตที่ผมได้กระทืบแต่ละตัวครับผม ล้วนมีความยากครับผม ถ้าผมไม่ได้ฟาร์มครับผม หากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อกำลังใจในคลิปต่อๆกันไป หากว่าใครกำลังรอดู EP ที่ 4 หรือรอดูฮอลโลไลท์เล่าประวัติ part ต่อไป ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับผม Ruangrit CH ผู้เชี่ยวชาญด้านการเจาะลึกเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย